พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับพระองค์ได้มีการพระราชทานแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของแก่ทหารบาดเจ็บจากเหตุการณ์บริเวณของชายแดนไทยกัมพูชาจำนวน 19 นายในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่โรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญแจกันดอกไม้และกระเช้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ทหารกล้าจำนวน 19 นายที่ได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด่านจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแสดงออกถึงความห่วงใยของพระองค์ต่อทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเข้มแข็ง ผู้ที่รับพระราชทานสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยอาสาสมัครทหารพรานอภิวัฒน์ยูประสิทธิ์อาสาสมัครทหารพรานสมภักดิ์ศรีสา พลทหารเสกศักดิ์แสงสุวรรณสิบโทอดิศรวิเชียร พลทหารธนพล ละไมขันจ่าสิบเอกอัครเดชคำเพลิงสิบเอกพุทธิชัยทองทวีสิบตรีสมหมายวงคำผาอาสาสมัครทหารพรานนพรัตน์บุญประคมพลทหารสราวุธหน้าดีสิบโทธนดลเสกกล้าจ่าสิบเอกธนวัฒน์เสือไล่ตลับ จ่าสิบโทแสนชัยชาติชำนาญสิบเอกปิยรัตน์โสภาร้อยเอกปูนท่องพ่วงพลทหารวันชัยรำไพพนาพลทหารอภิรมย์สำเริงและสิบโทชินวัฒน์กรินตาซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการรักษาตัวและได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลปราสาท ทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์ยังคงติดตามสถานการณ์และให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความปลอดภัยและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขในเร็ววัน โดยทหารทั้ง 19 นายต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ